สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ ยี่สิบสาม เมษายนวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะฟุตบอลลีกสำรองของเบลารุสครับ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การเจอกันระหว่างทางสโมเลวิชีครับเปิดบ้านพบกับดินาโมมินครับ คู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันครับดินาโมมินเนี่ยคมอย่างชัดเจนนะครับดวลกันมาสองเกมเนี่ยเป็นดินาโมมินครับที่ชนะรวดกดรวมถึงเจ็ดประตูนะครับ วันนี้ครับเจอกันที่บ้านของสโมเลวิชีครับแต่ผมมองครับว่าเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่ในช่วงเสียความมั่นใจนะครับหลังจากออกสตาร์ทสามเกมแรกเนี่ยชนะรวดสองเกมล่าสุดครับพวกเขาเนี่ยปราชัยมาแล้วก็เสียถึงสิบประตูนะครับตรงนี้ครับทำให้เกมรับเนี่ยเริ่มเปราะเริ่มมีช่องว่างมากขึ้นครับวันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางดินาโมมินครับซึ่งถือว่าเป็นทีมสำรองที่เกรดบอลเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเพื่อนร่วมทีมเยอะมากครับลงเล่นมาห้าเกมลีกฤดูกาลนี้พวกเขาชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งเกมรุกเนี่ยยิงกระจายนะครับถึงสิบหกประตูแล้วก็เกมรับเนี่ยเหนียวแน่นเสียเพียงแค่สองประตูครับเกมรุกเนี่ยเฉลี่ยยิงระดับ สามจุดสอง ประตูครับวันนี้ครับแม้จะไม่เยอะครับแต่ด้วย เกมรุกเนี่ยที่ดุดันมากกว่านะครับการยืนระยะดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญครับผมมองว่าสโมเลวิชีเนี่ยเป็นบอลที่ค่อนข้างเปิดแรกจุดนี้ครับดูแล้วแรกกันทีต่อทีครับยังไงทีมเยือนเนี่ยมีภาษีดีกว่าครับที่บุกมาเก็บสามแต้มได้เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ดินาโมมินครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คุณนะครับเชียร์ทางทีมเยือนเชื่อว่ามีโอกาสชนะได้สูงแล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ดินาโมมินนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ